สวัสดีครับ ผมอ๊อฟครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับ พบกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับ กับรายการหุ้นเด่นรอบวันนะสำหรับวันนี้นะครับหุ้นติดสแกนมาทั้งหมด 23 ตัว แล้วก็หุ้นชุดนี้นะครับเป็นหุ้นของวันที่ 29 กันยายน 2563 ครับ หุ้นแต่ละตัวที่เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แนะนำเพื่อนๆเลคเชอร์ไว้นะครับ จดไว้ให้เรียบร้อยนะ แล้วก็สามารถเอาไปทำเป็นการบ้านได้นะครับ ตัวไหนที่มันมีการพุ่งขึ้นแรงๆ เราก็อย่าเพิ่งเล่นมันนะ รอให้มันย่อลงมาก่อนแล้วค่อยวางแผนการเทรดนะครับ ส่วนตัวไหนที่เพิ่งจะเบรกกรอบหรือว่า break high เนี่ยก็ต้องพิจารณาเองนะครับว่าเพื่อนๆรับความเสี่ยงได้ไหม ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆวางแผนเล่นตอน break high แล้วจุด stop loss มันอยู่ไกลนะ เอาละครับก่อนจะไปเข้ารายการก็ขอพูดถึงคอมเมนต์ก่อนละกันนะครับ เมื่อวานนี้มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะพอสมควรเลย ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่ส่งคอมเมนต์มาให้กำลังใจนะ แล้วก็ยินดีกับเพื่อนๆที่ดูรายการและสามารถทำการบ้านต่อจนเป็นกำไรได้ในที่สุดนะครับ ถึงแม้ว่าตลาดจะเป็นขาลงนะครับ ก็ยินดีด้วยอีกครั้งนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปเริ่มวิเคราะห์หุ้นตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับ หุ้นตัวแรกที่ติดสแกนมาวันนี้คือ AJ นะครับมีสัญญาณการกลับตัวแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ก็ติดสแกนมานะเป็นแท่งเขียวแข็งแรงเลยนะครับ break high ขึ้นมาชุดนี้นะ แล้ววันนี้ก็เปิดกระโดดขึ้นไปอีก ไปติดแนว lower high ก่อนหน้านะครับที่ 17.5 วันนี้ก็ไม่สามารถทะลุผ่านขึ้นไปได้ ตัวนี้ถ้ามีการพักตัวลงมาจะเป็นการพักตัวในช่วงของการสะสมกำลังนะครับ โดยมีจุด stop loss นะครับอยู่ที่ 14.7 ถ้าพักตัวลงมาไม่ควรหลุดแนวนี้ครับ ตัวที่ 2 เป็น Wallet นะก็ผ่านนะครับ เป็นตัวที่ 3 เป็น Beauty Beauty วันนี้ถือว่ามาแรงพอสมควรเลย ปิดลิงกันเลยทีเดียวนะครับ ใน Time Frame Day ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นขาลงนะ เทรนภาพใหญ่นี่เป็นขาลงอยู่ ชุดนี้เป็นการเด้งเฉยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเทรดตัวนี้แนะนำให้เล่นใน Time Frame เล็กนะ อย่างเช่น 5 นาที ถ้าเพื่อนๆมาดูที่ 5 นาทีเนี่ยจะเห็นว่ามีการขึ้นยอดทะลุสวยนะครับ ขึ้น ชุดนี้พักทะลุพักทะลุปิดลิงนะครับถ้าสมมุติจะเทรดใน Time Frame 5 นาทีนะ จุด stop loss ของเขาจะอยู่ที่ 1.28 ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ จากจุดที่ปิดลิงในวันนี้ แต่ถ้าขึ้นแรงแบบนี้พรุ่งนี้ผมว่ามีเปิดโดดอะทางที่ดีนะครับ ถ้าไม่มีเวลาอย่าเล่นเลยดีกว่าสำหรับ Beauty ครับ ตัวที่ 4 TSR วันนี้ก็ปิดลิงด้วย และก็ทำไฮใหม่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห ราคาเป็นขาขึ้นมาตั้งแต่ช่วงโซน1บาท20 สตางค์นะ ตอนนี้ก็3บาท88 สตางค์แล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาไกลพอสมควรเลยนะ ตอนนี้ High Low ของเขาล่าสุดนะจะถูกยกขึ้นมาละ หลังจากที่ Break High ชุดใหม่ขึ้นไม่ได้ High Low ของเขานะครับจะอยู่ที่ 3.28 ซึ่งตำแหน่ง High Low กับจุด Stop Loss นี่คือจุดเดียวกันนะ นะครับ 3.28 ก็ใช้เป็นจุด stop loss ได้เลย ส่วน high ถัดไปนะครับที่ TSR จะไปประทะนะ เดี๋ยวผมดูที่ time frame ใหญ่แล้วกัน จะได้มองเห็นชัดๆนะครับ เป็น time frame week นะ ช่วงโซนราคา 4 บาท 30 สตางค์นะครับ อาจจะได้เห็นครับ ตัวที่ 5 ครับ Plan B Plan B หลังจากเป็นขาขึ้นมาแล้วก็มีการเสียทรงนะเสียทรงไปแล้วนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้เขาสามารถฟอร์มตัวได้ เพราะว่ามีการขึ้นย่อทะลุเห็นไหม มีการขึ้น พักตัว แล้วก็ทะลุ high แบบนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณการกลับตัวนะครับ นี่คือสัญญาณการกลับตัวครั้งแรกของเขา และการพักตัวลงมารอบนี้ไม่ควรหลุด low ที่ 5 บาท ส่วนแนว high ของเขารอบนี้นะครับ จะอยู่ที่ 6 บาท 10 สตางค์นี่คือกรอบของเขา ตอนนี้ Plan B นะครับก็ยังอยู่ในช่วงการสะสมกำลัง และวันนี้ก็มีข่าวดีด้วยนะถ้าใครสังเกตเห็นคลื่นเล็กๆ คลื่นนี้นะครับ ราคามีการ break high คลื่นย่อยไปแล้วนะครับ ที่ปิดที่5บาท 80 ตังค์นะครับ ส่วน high คลื่นย่อยอยู่ที่5บาท 75 สตางค์ก็ถือว่ามีลุ้นเลยนะครับ ที่พรุ่งนี้จะวิ่งขึ้นต่อนะครับสำหรับ Plan B ตัวที่ 6 ครับ PM PM เนี่ยเป็นขาขึ้นมาอยู่แล้วนะ แล้วก็มีการ break high อีกรอบหนึ่งในวันนี้นะครับ เห็นไหมทะลุโซน 7.95 และปิดเหนือไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจุด stop loss นะครับ จากเดิมที่อยู่โซน 6.75 นะครับ เราจะเลื่อนขึ้นมาไว้ที่ high low ล่าสุดก็คือ 7.45 ครับสำหรับ PM และแนวถัดไปที่ PM มีโอกาสจะไปประทะนะครับ ก็คือช่วงโซนบริเวณ8บาท 60 สตางค์ครับ มาดูตัวที่ 7 ครับ ตัวที่ 7 เนี่ย BLA ราคาเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ หลังจากที่มีการเสียทรงอ่ะเดี๋ยวมาดูช่วงเสียทรงกันก่อน ชุดนี้นะครับ ราคาเหมือนจะมีการเสียทรงลงมานะครับ แต่ว่ามาติด high low ชุดนี้ที่ 14บาท 40 สตางค์เนาะ แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นไป การดีดกลับขึ้นไปชุดนี้มีจังหวะ หรือว่ามีรอบการกลับตัวนะครับ อยู่ช่วงโซนบริเวณนี้ครับ มีการขึ้น พักตัวนะครับ แล้วก็ทะลุ high ชุดนี้ อ่ะทะลุ high เสร็จปุ๊บนี่คือช่วงจังหวะการกลับตัวครับ หลังจากนั้นเขาก็วิ่งต่อเลยไปทำ high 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 low ใหม่เรื่อยๆเลยนะครับ แปลว่าตัว BLA เนี่ยเป็นตัวส่วนน้อยนะที่เราเจอครับ เพราะว่าหลังจากราคามีการกลับตัวแล้วส่วนมากจะกลับเข้ามาเล่นที่กรอบเดิมเพื่อสะสมกำลังแล้วค่อยเลือกค่าอีกที แต่ตัว BLA เนี่ยหลังจากทำจุดกลับตัวแล้ว เขาสามารถพักตัวเหนือกรอบเดิมได้แล้วก็ break high ขึ้นไปใหม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ามีความแข็งแกร่งเลยทีเดียว ไม่มีการกลับมาสะสมกำลังแล้วนะ ผมเชื่อว่าต้องตกรถกันหลายคนเลยนะครับ ถ้าเจอทรงนี้ <laughs> โดยเฉพาะผมนะผมชอบเล่นตัวที่มันสะสมกำลังนะครับ เพราะความเสี่ยงมันต่ำถ้าขึ้นขึ้นแบบนี้เลยส่วนมากผมไม่ค่อยตามเท่าไหร่ จนกว่าเขาจะเป็นเทรนด์ชัดๆ แต่ว่าตอนนี้ BLA เนี่ยก็รู้สึกว่าเทรนด์จะชัดพอสมควรเลยนะครับ จุด stop loss ล่าสุดของเขานะอยู่ที่ 17.10 นะหลังจากที่ break high ขึ้นไป ส่วนแนวปะทะแนวถัดไปนะครับก็ให้ไว้ที่ high เดิมเลย 18.9 ครับ มีโอกาสที่จะไปถึงครับ ตัวถัดไป PTG PTG ตอนนี้มีสัญญาณการกลับตัวแล้วนะครับนี่ฮะที่ผมตีไว้เลย ราคาปิดเหนือ 18.4 ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คือสัญญาณการกลับตัวครั้งแรกของ PTG หลังจากที่เสียทรงลงมานะหลังจากนั้นก็ต้องมารอดูครับว่าเขาจะ พักตัวแล้วทะลุ high ไปต่อเลยไหม หรือว่าเขาจะกลับลงมาที่กรอบเดิมเพื่อสะสมกำลังอันนี้ต้องรอติดตามสำหรับ PTG ครับ แต่ตัวนี้เอาเข้า list ไปได้เลย น่าสนใจครับ ตัวที่ 9 CSS กลับมาแล้วนะครับ มีเพื่อนๆถามว่าตัวนี้กลับตัวแล้วใช่ไหมนะครับ นี่คือสัญญาณการกลับตัวของเขาเลยนะครับ ขึ้นย่อทะลุ และวันนี้นะครับก็ทำ high ใหม่อีกแล้ว อันนี้ก็เป็นส่วนน้อยนะที่ไม่กลับลงมากรอบเดิม นะวันนี้ปิด 1.46 นะครับ เหนือ high เดิม 1.45 แปลว่าเขาพร้อมที่จะขึ้นต่อ ถ้าพักตัวลงมานะครับ ไม่หลุดจุด stop loss คือ 1.39 อันนี้ขึ้นต่อแน่นอน แนวถัดไปนะครับ high เดิมก็คือ 1.53 เอาใกล้ๆนี้ก่อนนะ มีโอกาสที่จะไปปะทะครับ และถ้าผ่านได้ก็นู่นเลยครับ ช่วงโซน 1.68 ครับ มีโอกาสไปถึง ตัวที่ 10 ครับ PTL PTL วันนี้ สวยครับ มีการ break high ขึ้นย่อยละคลื่นหลักก็ไม่ได้หลุด low อะไรนะคลื่นหลักก็คือไม่ได้เสียทรงครับคลื่นหลัก low เข้าอยู่ที่ 20.6 แล้วมีการพักตัวลงมา พอพักตัวลงมาเสร็จปุ๊บไม่ถึง low เดิมแล้วก็มีการ break high ขึ้นย่อย break high ขึ้นย่อยแบบนี้นะครับ โอกาสที่ราคาจะกลับขึ้นไป test high ที่โซนราคา 25.5 ได้ก็มีสูงครับ ดีไม่ดีทะลุ high ไปด้วยนะ ทรงนี้ก็เป็นทรงที่สวยมากๆครับสำหรับ PTL นะก็เข้า list ไปได้ครับตัวนี้ ตัวที่ 11 ครับ ALL นะครับหรือหุ้นอวันนี้ก็ยังไม่ผ่าน 3.16 นะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ ราคาพยายามตีผ่าน 3.16 3 วันแล้วนะครับ ไม่สามารถยืนได้ ก็ต้องบอกว่าเขาอยากจะกลับตัวเป็นขาขึ้นแหละนะ แต่ว่ายังนะครับ ยังอาจจะเก็บของยังไม่หมดนะ ก็เลยยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวครั้งแรกสักทีนะครับ ก็ต้องมาตามติดกันครับว่าอจะทำสำเร็จหรือเปล่าครับ ตัวที่ 12 SPCG ตัวนี้เทรนนะครับเป็นขาขึ้นนะ แต่เป็นขาขึ้นแบบสวิงนะครับคลื่นใหญ่เนี่ยมีการพักตัว ตั้งแต่ขึ้นมานะครับ ตั้งแต่ขึ้นมาชุดนี้นะ ขึ้นแล้วก็พักตัวคลื่นใหญ่ ปั๊บลงมานี่ แล้วก็ขึ้นไป new high ครับ เนี่ย แล้วก็มีการพักตัวลงมานะ ลงมาเป็นคลื่นย่อยคลื่นย่อยแบบนี้นะครับ ลง แล้วก็เด้ง แล้วก็ลงอีกรอบหนึ่งครับ แบบนี้นะครับไม่หลุด low ของ high low คลื่นใหญ่ ก็คือช่วงโซนนี้ high low คลื่นใหญ่ของเขาอยู่ที่ 16 บาท 10 สตางค์แล้วก็มีการกลับตัวขึ้นไป การกลับตัวขึ้นไปเนี่ยต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะเป็นจุดที่เล็กมากๆนะครับ ซึ่งผมก็ มองลำบากเหมือนกันนะ มีการขึ้นแค่นี้ฮะการกลับตัว แล้วก็พักตัว ไม่หลุด low นะครับ ชุดนี้ แล้วก็มีการทะลุ high ขึ้นไปด้วยแท่งเขียว ทะลุ high ตรงนี้ครับ high ขึ้นย่อย นี่คือจุดกลับตัวแรกของเขา 17.6 หุ้นที่ไม่หลุด high low คลื่นใหญ่นะครับ แล้วมีการกลับตัวขึ้นย่อยได้ ส่วนมากก็จะพุ่งขึ้นเลยนะในกรณีของ PTL ก็อาจจะเป็นแบบ SPCG นะครับ ก็ต้องรอลุ้นรอติดตามดูว่า PTL จะวิ่งได้เลยไหมนะ SPCG เนี่ยตอนนี้ราคาก็ใกล้กลับมา test high ละ high ใกล้ๆก่อนเลยนะ 19บาท90 สตางค์ครับ ส่วน high ถัดไปคือ 20บาท 30 สตางค์ ตอนนี้มีโอกาสถึงครับ ถือว่าทรงสวยเลยทีเดียว ตัวถัดไปครับ ตัวที่ 13 UTP UTP ก็เป็นขาขึ้นนะดูระยะนี้ครับ เป็นขาขึ้นชัดเจนเนาะ แล้วก็ราคามีการพักตัว พักตัวรอบนี้นะครับ ตอนนี้กำลังจะ break high ขึ้นย่อยละกำลังจะกลับตัวเพื่อที่จะขึ้นต่อ high ขึ้นย่อยของเขาอยู่ที่ 14.6 วันนี้ปิด 14.6 พรุ่งนี้นะมีโอกาสเปิดข้าม หุ้นตัวไหนที่ปิดจ่อ high แบบนี้นะครับ วันถัดไปนะส่วนมากจะมีโอกาสที่จะเปิดข้าม เปิดกระโดดขึ้นไปแล้วก็วิ่งต่อนะแต่การวิ่งต่อนั้นก็ต้องดูว่าตอนเย็นเขาจะยืนอยู่ไหม บางทีอาจจะโดนกดลงมาที่กรอบเดิม ถ้าสมมุติว่ายืนเหนือ 14.6 ได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นยาวนะสำหรับตัว UTP แต่ว่าถ้ายืนเหนือ 14.6 ไม่ได้ พรุ่งนี้อาจจะทำทรงเหมือนอครับ ผ่านแนวต้านไม่ได้สักที ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อในกรอบเดิมเนี่ยนะครับสำหรับ UTP ครับ ตัวที่ 14 Delta Delta ตอนนี้ก็เป็นทรงขาขึ้นนะ หลังจากที่ break high ที่ 124 ก็ยังขึ้นต่อเนื่องนะครับ จุดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการพักตัวนะ ถือว่าเป็นการพักตัวอยู่ รอให้เขาพักลงมาลึกกว่านี้หน่อยแล้วกัน หรือว่าใครที่ดูจุดกลับตัวที่เป็นคลื่นย่อยออกแล้วนะครับ ถ้าเห็นจุดกลับตัวที่เป็นคลื่นย่อยนะ ก็สามารถวางแผนเทรดกันได้สำหรับเดลต้าแต่ว่าถ้าใครยังไม่มีหุ้นตอนนี้ไม่ได้แนะนำเลยนะตัวนี้ เพราะว่ามันขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้ว ถ้าเล่นตรงนี้นะ 155 บาทเนี่ย จุด stop loss นะครับ มันอยู่ไกลนะ อยู่ 113 บาทโหไกลมาก ความเสี่ยงค่อนข้างห่างนะ ชุดนี้ก็เลยไม่แนะนำนะครับ ถ้าจะตามตรงนี้ ตัวที่ 15 ครับ ILM เมื่อวานปิดจ่อ high วันนี้เปิดโดดนะครับเปิดโดดได้ เก็งกำไรสั้นๆได้นะ <laughs> ถ้าใครเคยดูรายการของน้องเนิร์ดนะครับรายการการเทรด DW น้องเนิร์ดจะชอบใช้ท่าเนี่ย หาหุ้นที่ปิดจ่อ high แล้วก็เข้าไปเก็บช่วงท้ายตลาด แล้วก็วันถัดมาเปิดโดดก็ขายนะครับ DW เนี่ยเวลามันเปิดโดดเนี่ยมันได้กำไรเยอะกว่าหุ้นนะ มันไปหุ้นบวก 5% DW gearing อาจจะสูงกว่านั้นนะครับ อาจจะบวกได้ 10-20%เลยนะครับ ก็จะได้กำไรเยอะหน่อย ตัว ILM เนี่ยก็วันนี้ก็สามารถเปิดกระโดดข้ามขึ้นไปได้ แต่นะครับยืดเป็นแท่งเขียวไม่ได้เท่านั้นเองยืนเหนือแนวต้านได้นะ แต่ว่าไม่ปิดเขียว ก็ต้องรอลุ้นกันแหละครับว่าเขาจะกลับมาที่กรอบเดิมไหม แต่ว่าจุด stop loss ของเขาค่อนข้างชัดเจนแล้วครับ จุด stop loss ก็คือ 11.5 นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นโซนการกลับตัวแล้ว การพักตัวลงมานะครับ ไม่ควรหลุด 11.5 ครับ มันจะเป็นช่วงของการสะสมกำลังเตรียมที่จะขึ้นรอบใหม่นั่นเอง ตัวที่ 16 ครับ AS AS นะครับวันนี้ถือว่าปิดไม่สวยนะ ชุดนี้นะครับ ปิดแบบนี้นะครับ พรุ่งนี้มีโอกาสที่จะพักตัวครับ แต่การพักตัวลงมารอบนี้นะ ถ้าไม่หลุด 4.36 นะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงการพักตัวในขาขึ้นอยู่นะ จุด stop loss ก็คือ 4.36 เนี่ยแหละครับ ตัวถัดไปครับ STC หายหน้าไปนานเลยนะยังอยู่ในเทรนขาขึ้นหรือเปล่า ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นครับ หลังจากที่ break high รอบนี้ขึ้นมาได้นะเนี่ยวันที่ break high ก็ติดนะครับ ติดสแกนของเรามา break high วันที่ 24 กันยานะแล้วก็พักตัว 2 วันนะครับ วันนี้ทำท่าจะขึ้นแล้ว ไปปิดที่จ่อ high ด้วย พรุ่งนี้ก็มีโอกาสเปิดกระโดดเหมือนกันครับ ถ้า STC สามารถผ่าน 29.75 ขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ปิดเขียวเหนือแนวนี้ จุด stop loss เขาจะถูกเลื่อนขึ้นมาจากช่วง 25.75 มาไว้ที่ 28.25 ครับ ก็ถือว่า cover แล้วนะ cover ทุนแล้วแหละ เพราะว่าจุดกลับตัวของเขาตั้งแต่ช่วงโซนนี้นะครับเนี่ยช่วงนี้จุดกลับตัวของเขาช่วงแรกเลย นี่คือจุดที่ break high ครั้งแรกก็เป็นจุดเข้าที่ดีนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าสมมติ stop loss เลื่อนขึ้นมาที่ 28.25 ได้จริงๆ ก็ถือว่าโหเกินทุนมาไกลพอสมควรครับ หลุด stop loss ยังไงก็กำไรสำหรับไม้นี้ตัวถัดไปครับ SPVI SPVI ยังไม่สามารถออกจากกรอบได้เห็นไหมช่วงคลื่นย่อยของเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ราคามีการเด้งขึ้นแล้วก็พักตัวนะไม่ผ่านสักทีนะครับ 3.20 เนี่ยยังนะครับ เหมือนแบบขึ้นแล้วก็โดนกดขึ้นแล้วก็โดนกดขึ้นแล้วก็โดนกดอยู่อย่างเงี้ย3แท่งแล้วนะ ถ้าจะให้อ่านเกมก็ประมาณว่าน่าจะสะสมของยังไม่เสร็จนะยังได้ของไม่เต็มที่นั่นเองนะครับ ถ้าเก็บของได้เมื่อไหร่นะครับ มันจะมีแท่งเขียวพุ่งออกไปให้รายย่อยได้เห็นกันชัดๆว่าไปแล้วนะ ตามมาอะไรมานี่นะ ต้องรอติดตามนะครับสำหรับ SPVI ลองเอาเข้า list ไปได้ครับ ทรงยังเป็นขาขึ้นที่ชัดเจน และถ้าเขาผ่าน 3.2 ขึ้นไปได้นะ ถ้าผ่านได้แนว stop loss นะครับจะถูกเลื่อนขึ้นมาที่โซนนี้ครับ 2.82 นะแท่งแดงแท่งนี้นะครับ 2.82 แต่ต้องให้ผ่านให้ได้ก่อนนะ ถ้ายังผ่านไม่ได้นะจุด stop loss ก็เอาไว้ที่เดิมก่อนแล้วกันนะครับ ที่ 2.72 ครับ เป็น stop loss ของคลื่นย่อยชุดนี้ครับ ตัวถัดไปตัวที่ 19 NEX NEX วันนี้มี volume เข้าผิดปกติก็จริงนะ แต่ว่าราคายังไม่สามารถที่จะพลิกกลับขึ้นไปได้นะครับ ยังไม่มีการ break high ขึ้นย่อยเลยนะ ยังนัวเนียอยู่แถวแนว gap นะครับ แนว gap ของเขาก็คือ 4.04 ยังไม่ยอมปิดง่ายๆนะ ทิ้งไส้ลงมาเฉยๆนะครับ รอให้เขาสร้างคลื่นกลับตัวให้ชัดเจนก่อนแล้วกัน ขึ้นยอดทะลุชัดเจนก่อน ตัวนี้ค่อยมาว่ากันอีกทีครับ ตัวที่ 20 BPP BPP วันนี้บวกขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ้นใหญ่เนาะบวกขึ้นมา 2%แต่ว่าการขึ้นรอบนี้นะครับเป็นการเด้งขึ้นเพื่อลงต่อเท่านั้นเองนะอย่าเพิ่งตามนะครับสำหรับสายเก็งกำไรนะไฮเดิมของเขานะครับอยู่ที่ 14.4 นะถ้าขึ้นมาก็อาจจะมาช่วงโซนนี้แหละ14 บาทนะครับ แล้วก็มีการพลิกตัวกลับลงไปก็ยังไม่น่าสนใจครับตัวนี้ ตัวที่ 21 ครับ ECF ทรงสวยมากเนี่ยหุ้นในดวงใจเลยนะหุ้นทรงนี้นะครับ ราคาของเขาเนี่ยเป็นทรงขาขึ้นก่อนมาดูก่อนภาพใหญ่นะครับ ขึ้นย่อทะลุ และการทิ้งตัวลงมารอบนี้ก็ต้องบอกว่าทิ้งลงมาลึกค่อนข้างสาหัสเลยทีเดียว ในคลื่นย่อยของเขาก็มีการลงเด้งลงเด้งลง ต่อเนื่องนะครับ จนถึงช่วงนี้ครับช่วงสุดท้าย มีการเด้งนะครับ พักตัวไม่หลุดโลใช่ไหมแล้วก็ขึ้นทะลุไฮขึ้นไปได้พอทะลุไฮขึ้นไปได้หลังจากนั้นทิ้งตัวกลับลงมาที่กรอบเดิมครับ นี่นะฮะที่ชอบนะถ้าสมมุติทิ้งตัวลงมาที่กรอบเดิมแบบนี้แล้วมีจุดอ้างอิงว่ากลับตัวไปแล้วเนี่ย การทิ้งตัวลงมาเนี่ยคือช่วงสะสมของเลยฮะ 1.25 อย่างเงี้ย low เนี่ย stop loss 1.19 ความเสี่ยงเท่าไหร่ครับ 6 สตางค์เท่านั้นเอง ถ้าพลิกกลับขึ้นไปได้นะ มากกว่า 6 สตางค์ขึ้นไปสัก 12 สตางค์แล้วกัน ขึ้นจาก 1.25 ไป 12 สตางค์ ถ้าคิด risk to reward จะได้ 2 ต่อ 1 เท่านะครับแค่นี้ฮะไม่ต้องรอให้ออกจากกรอบนะก็คุ้มแล้วครับ เสี่ยงมือนึงเด้งขึ้นไป 12 สตางค์ก็ได้แล้ว แต่ว่าความเป็นจริงมันจะเด้งขึ้นไปมากกว่านั้นไง ดีไม่ดีทะลุไฮไปด้วย ตอนนี้ ECF เนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสจะทะลุกรอบนี้ได้แล้วนะ เพราะว่ามีการทะลุไฮขึ้นย่อยละหลังจากการพักตัวลงมารอบนี้ หลังจากราคาลงมานะครับ ก็มีการเด้งขึ้นจุดนี้นะครับ แล้วก็พักตัวครับ แล้วก็ทะลุไฮก็ต้องบอกว่าทรงค่อนข้างสวยนะครับ ถ้า ECF ผ่านไฮที่กรอบนี้ไปได้ก็เป็นเทรนขาขึ้นได้เลยครับ แต่ถ้ายังผ่านไม่ได้ยังอยู่ในกรอบเดิมอยู่นะ จุด stop loss ก็จะยังอยู่ที่ 1.19 นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันครับว่าจะผ่านได้หรือเปล่า ตัวที่ 22 นะครับ เสียงเริ่มแหบแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆฟังออกแล้วตอนนี้ คอแห้งแล้วนะ เสียงแหบแล้ว มาดูต่อกันนะครับ ตัวที่ 22 เซเป้เซเป้เนี่ย เดี๋ยวขอดูภาพกว้างก่อน ภาพกว้างนี้ก็เป็นทรงขาขึ้นนะชัดเจนนะครับ มีการกลับตัวช่วงโซนนี้นะครับ โซนนี้ การขึ้นรอบนี้เป็นการขึ้นรอบใหม่ของเขาเนาะ เพราะว่ารอบที่แล้วนะครับ จบไปแล้ว รอบใหม่ก็คือมีการกลับตัวช่วงโซนนี้ครับ ขึ้นย่อแล้วก็ทะลุ พอทะลุเสร็จปุ๊บ ราคาพักตัว ช่วงนี้นะครับ แล้วก็มีการ break high ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยทำให้จุด stop loss นะครับ ถูกเลื่อนขึ้นมาไว้ที่โซน 19.7 ซึ่งต้องบอกว่าไม่ห่างจาก high ตรงนี้เท่าไหร่ ที่ปิดเหนือ high ตรงนี้นะครับ ราคาแท่งนี้ที่ปิดเหนือ high ก็คือ 21.9 low ของเขาคือ 19.7 stop loss เนี่ย 19.7 ก็ไม่ห่างเท่าไหร่ ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับ และการพักตัวลงมารอบนี้เนี่ย low ต่ำสุดอยู่ที่ 20.20 ใกล้กับ stop loss มากๆครับ stop loss คือ 19.7 และอย่างที่ผมบอกไปบ่อยๆก็คือ หุ้นทรงขาขึ้นนะ เวลาพักตัวมันจะพักตัวเพื่อขึ้นต่อนะครับ ตัวนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วนะว่ามีการพักตัวและพร้อมจะขึ้นต่อ ราคาตอนนี้มีโอกาสจะกลับไปปะทะ 22.4 ได้ครับ อีกนิดเดียวแหละ ตอนนี้ 21.3 ละ อีก1บาท10สตางค์นะครับ มีโอกาสกลับไปปะทะได้ แล้วก็มีโอกาสทะลุได้นะ ลองวางแผนเทรดกันได้ครับสำหรับเซเป้ มาดูตัวสุดท้ายนะครับ AMA นะครับ รอบขาขึ้นรอบแรกจบไปแล้ว ตอนนี้มีการขึ้นย่อทะลุเพื่อที่จะเล่นรอบใหม่ละ โอกาสที่จะกลับมากรอบเดิมเพื่อสะสมกำลังน่าจะน้อยนะสำหรับตัวนี้ เพราะว่า ตอนทะลุไฮขึ้นไปเนี่ยไปแรงเหลือเกินนะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอให้เขามีการพักตัวก่อนนะ เนี่ยให้มีพักตัวก่อนสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีการทำไฮแบบนี้ แบบนี้ถึงจะเริ่มสวยนะครับ ตัว stop loss ถึงจะได้เลื่อนขึ้นมา แต่ว่าถ้าวางแผนเทรดตั้งแต่ตรงนี้เลยเนี่ย 4.94 เนี่ย จุด stop loss มันอยู่ที่ 4.14 ครับ ซึ่งมันห่างมากๆ ก็เลยไม่แนะนำตอนนี้นะครับ ต้องระมัดระวังกันดีๆนะ อย่าเพิ่งใจร้อนครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหุ้นที่ติดสแกนมาทั้งหมด 23 ตัวในวันที่ตลาดลบ 5.68 จุด ซึ่งก็เตือนกันไปแล้วนะครับว่าเห็นเมื่อวานขึ้นมาแรงๆเนี่ย มันเป็นการขึ้นของขาลงนั่นเอง มันจะเด้งขึ้นเพื่อลงต่อนะครับ ก็ต้องระวังกันดีๆนะ หุ้นที่เป็นหุ้นตัวใหญ่ที่วิ่งตามตลาดนะ ก็ยังไม่ใช่จุดเข้านะหลายตัวเลย เดี๋ยววันหลังจะเอามาวิเคราะห์ให้ดูกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจหุ้นตัวใหญ่นะ ก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเอาละครับก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ ก่อนจากกันไปเดี๋ยวผมขอประชาสัมพันธ์สัก 2 เรื่องแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่อง Money Hero ของเรานะครับ ตอนนี้ ช่องของเรามีปุ่มกดสมัครแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกที่ปุ่มสมัครได้เลยนะ หลังจากเพื่อนๆสมัครเป็นสมาชิกกับช่อง Money Hero แล้ว เพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษนะครับ ก็คือจะได้หุ้นการบ้านนะ จะส่งให้ทุกวันอาทิตย์ครับ ซึ่งเป็นหุ้นขาขึ้น เทรนจะสวนกับตลาดนะ ไม่ว่าตลาดจะลงขนาดไหน เราก็ยังจะมีหุ้นขาขึ้นให้เทรดได้เรื่อยๆครับ แล้วก็วันจันทร์นะจะมีคลิปการเลือกหุ้นเข้าพอร์ตนะ ก็จะเป็นซีรีส์ของการดูตั้งแต่พื้นฐานเลยนะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคลิปของซีรีส์การเลือกหุ้นเข้าพอร์ตเนี่ย และวันพุธนะครับก็จะเป็นการอัปเดต Set 50 กลางสัปดาห์นะครับ ซึ่งก็จะอัปเดต Set Index ไปด้วย เราจะได้รู้สภาวะตลาดของเรานะครับ ว่าตอนนี้มันน่าลงทุนแล้วหรือยัง และอีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเรียนหุ้นอย่างจริงจังนะครับ ทางช่อง Money Hero ของเราก็จะมีคอร์สนะ เป็นคอร์ส online ในระบบของ Facebook กลุ่มปิดนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ line @moneyhero ได้เลยนะครับ และเช่นเคยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราช่อง Money Hero ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการหุ้นเด็ดรอบวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ